ต้หวันฮะ ไปไต้หวันเลยเหรอขอบคุณคุณนอป โอมิเลตขอบคุณครับ คุณบีม ขอบคุณนะครับ เธอตาฮัก รอติดตามขอบคุณคุณเกลนะครับ ขอบคุณมี เร็วๆนี้เลยแหละ ไลฟ์นานยังเพิ่งเปิดครับ วรรณภาขอบคุณคุณวรรณภานะครับ คุณแตน แมวจะตบแต่กบมาบัง ขอบคุณนะครับ KK ขอบคุณนะครับ FC ทั้งบ้านค่ะ ขอบคุณครับ ดีนะที่บอกว่า FC ทั้งบ้าน เพราะว่า เอายังจ๊ะ
ยังค่ะแต่จะมาเปลี่ยนรอแต่ถ้ายังไม่ว่างเลยไปก่อนก็ได้
อะไร
เดี๋ยวมาใหม่
น่ารัก เกิดวันอะไรวันพฤหัสครับ นุกปายอุ้ยนุกปายเป็นแฟนกันไหมเหรอ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกัน ไหมไม่รู้ ไม่รู้นะ คุณจุ๊บแจงขอบคุณครับ หน้าเหมือนหนูเลยฮะ เหมือนหนู หนูที่เป็นคนหรือหนูที่เป็น ทอมแอนเจลี่ ถ่ายคู่กับพิงค์พลอยครับ ขอบคุณพี่แอลขอบคุณ AA นะครับ เจอหน้าเธอหายหนาวเลย วันสองวันนี่อากาศดีเนาะเย็น คุณพรขอบคุณนะครับ คุณกาฟิล My Lady Addy ขอบคุณครับฝนตกปะครับไอ้ฝนตกครับ ซอนอ่ะคุณซอนอ่ะขอบคุณครับ สมิ สมัยสมิสมิอ๋อสมิ แกล นุกปุ๊ก โอ้ โบวี่จังดุยโอ้โหชื่อโคตรเท่ คุณจังดุย จังดุยที่แปลว่าจังไดจังดุย ตื่นกี่โมง ตื่น8 โมงเกือบ9 โมงครับ เพิ่งไปถึงในการจัดอันดับอุ้ยอันดับหนึ่งเลยเหรอ โอ้กรุงเทพมหานครค่ะโอ้ขอบคุณครับ ห้วยไร่อีลีน่า3ไปไหม ทุกคนคิดว่าผมควรที่จะไปไหมครับ ถ้าเบิ่งพ่อใหญ่กล้อง ไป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  เด้งเก่งไม่ไหว ถ่ายเสร็จกี่โมงยังไม่รู้เลยครับรอถ่ายไปเรื่อยๆสมควรไปสนุก ทำอะไรอยู่รอถ่ายทำครับ นววิวขอบคุณครับภาคใต้ฝนตกอูระวังไม่สบายนะครับ กินข้าวละบอกินแล้วครับน่ารัก แม่ตาไปกองถ่ายด้วยไหมไม่ได้มาครับให้พักครับเพิ่งผ่าตัดเสร็จครับ <coughs> คุณแบมขอบคุณนะครับ คุณสิริพรขอบคุณนะครับปัตตานีฝนตกหนักมากโอ้ระวัง ระวังด้วยนะครับระวังไม่สบายนะครับ คุณซาชาคุณชาซาคุณซาชา นุงนงนุชนงนุช น้องไม มาลินี อัญชรีนิสา แบม มาลินีพึ่งสาวใต้ป้าขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญครับ คุณมาลินีสงครามขอบคุณนะครับ น่ารักจังเล็กเล็ก เป็นชุดเหรอ
ครับ
ไม่ชุดนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วเป็นชุดไหน
มันคล้ายกัน
ฮะ
มันคล้ายกัน
เปลี่ยนแค่เสื้อเหรอ
ทั้งกางเกงด้วยฮะ
ทั้งชุดเลยเหรอ
ใช่ฮะ
เรากำลังไลฟ์สดคุยกับ แฟนคลับ พี่เกมหล่อจังไม่ใช่ ไม่ใช่พี่เกม นี่เข้มเอง เฮ้ยมุมนี้หล่อว่ะ มุมนี้หล่อนะเนี่ย น่ารักมากค่ะ น้องอาร์ม ที่ว่า น้องอาร์มที่ว่าที่ว่างที่ว่า คุณไพ สา บายไพสบาย มิ้นทัญญา พี่โอ นิววิว คุณเมย์ขอบคุณนะครับหล่อทุกมุมค่ะ หวัดดีค่ะ ปอใจปากนักอุ๊ยขอบคุณเพชรนะครับ คุณโบวี่ใครส่งเพชรให้ครับเมื่อกี้ ถ่ายละครเหรอคะครับกลับบึงกาฬบอไม่ได้กลับครับ น่ารัก งานห้วยไร่ อะไรนะ คุณ พี่เบาครับน้ำตาล เสื้อเหมือนกันเลย
บ่ได้มันคอนแล้วเด้
ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนมันมีกระดุม
ต่างแค่กระดุม เดี๋ยวผม ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะครับ ฝาก เก้าอี้ด้วยนะครับ วันนี้เราหล่อแล้วเสียงเราก็ต้องหล่อ ผมจะแอคแล้วทุกคน ผมจะติดแอคแล้วครับผมจะติดหล่อแล้วผมจะไม่ไปทางตลกแล้ว ผมว่าทางของผมคือทางหล่อ ก่อนหน้านี้ผมเข้าใจผิดมาจากน่าจะนาน อุ๊ย ลูกงูพิษขอบคุณนะครับโอ้ยไม่ ขอบคุณนะครับ เพื่อนผมมาทางหล่อผมแบบติดหล่อผมสายหล่อผมจะไม่ไปทางตลกแล้ว ขอบคุณคุณเบนนะครับขอบคุณคุณนินิวครับ พี่เข้มหรือเปล่าครับใช่ครับนี่พี่เข้มเองครับเนี่ยไม่ต้องพูดแล้วแบบมันต้องยิ้มยิ้มแบบพูดกลิ่มกลิ่มอะไรเงี้ยเพื่อน ใช่ครับพี่เข้มเองครับ จิมาโคราชไหมอ๋อน่าจะได้ไปนะครับน่าจะมีงานที่ต้องได้ไปอุ้ยขอบคุณคุณ พัด1996สิริพรขอบคุณครับ คนที่มาเปย์เนี่ยก็น่าจะ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี สวยอุ้ยมีเพชรด้วยลูกงูมีพิษขอให้การส่งของขวัญให้ในวันนี้ส่งผลให้ต่อทุกคน ที่ส่งเข้ามา มีความสุขความเจริญแล้วก็ให้มีสุขภาพจิต สุขภาพใจที่แข็งแรง
ผู้ชายแข็งแรง
นะครับ
10 ชั่วโมงที่แล้ว ซ่อมเด็ก
คุณเยลลี่อูโมทุกี้ขอบคุณนะครับ
ห้องนอน
ขอบคุณนะครับอ๋อ
คนเรา
สาธุสาธุ สาธุสาธุ คุณนินิวขอบคุณนะครับ พี่เข้มครับส่งใจมาแทนใครที่ส่งใจมาแทนก็ขอให้มีพละกำลังโอ้ยทุเรียนขอบคุณนะครับขอบคุณลูกงูมีพิษนะครับ อุบลรัตน์ขอบคุณนะครับคุณสิริพรขอบคุณนะครับ